สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆ
สวัสดีครับ
YANYONT Group นะครับผมอยู่กับพี่น้ำมนต์เช่นเดิม
ครับ ครับ
อันนี้เป็นคอลัมน์ Run-In ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ในนิตยสาร YANYONT นะครับ
ครับผม ซึ่งวันนี้เป็นคิวของ Subaru XV
ใช่ครับตัวนี้
จริงๆอ่ะเราเราเคยนำมาลงคอลัมน์ไปแล้วด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ถือว่ามาอัปเดตกันแล้วกันว่า Subaru XV ณปัจจุบันเนี่ยเอ่อเขามีเอ่อเครื่องยนต์อะไรยังไงเทคโนโลยียังไงบ้างนะพี่น้ำมนต์
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวปรับโฉมนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่นำเข้าจากประเทศมาเลเซีย
ครับ
แล้วก็เข้ามาทำตลาดในบ้านเรานะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นการมีการปรับราคาใหม่แล้วด้วยรุ่นเริ่มต้นที่เป็น สองจุดศูนย์ ไอ นะครับ แล้วก็
ครับ
รุ่นนี้เป็น สองจุดศูนย์ i P ก็คือถือว่าเป็นรุ่นท็อปของรุ่นนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวที่เป็นตัว จี ที Premium Edition ซึ่งก็เป็นชุดที่ตกแต่งรอบคันที่เป็นล้อ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ล้อ สิบแปด นิ้วเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะครับ
ครับ ก็จริงๆตัว Subaru XV เนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างมีเอกลักษณ์นะพี่น้ำมนต์
ครับผม
ด้วยรูปลักษณ์ดีไซน์รวมถึงระบบขับเคลื่อนที่เป็นจุดเด่นของเขาด้วยนะตัวนี้
ใช่ครับก็ Subaru ก็เด่นในเรื่องของระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ แบบ full time ตลอดเวลา แล้วก็ขุมพลังบ็อกเซอร์ที่เป็นเครื่องยนต์นอนยันนะครับ ให้ประสิทธิภาพในการทำงานที่ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็น Subaru ที่เป็นถือว่าเป็นโครงสร้างใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นถือว่าเป็น Subaru Global Platform นะครับ ที่มีการใช้ในหลายรุ่นของ Subaru แล้วก็เป็นโครงสร้างใหม่ที่ได้นำมาใช้ในรุ่นนี้ด้วยครับ
ครับ อือฮึก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจแต่ต้องพูดตรงว่าไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรในบ้านเรานะพี่
ครับ ก็อาจจะด้วยเรื่องของที่ว่าราคาค่าตัวมันนะครับ
อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นรถที่นำเข้ามาจากมาเลเซีย แล้วก็มี
ครับ
คู่แข่งก็คืออาจจะเป็นรุ่นพี่เขาเอง ซึ่งก็คือเป็นตัวโฉม Forester
ครับ
ซึ่งประกอบในบ้านเราแล้วทำให้ตัวราคาค่าตัวระหว่าง Forester กับ เอ็กซ์ วี เนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ลูกค้าก็จะไปเลือกรถที่เป็น
อืม
Forester ที่คันใหญ่กว่า แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ในรูปแบบ
ครับ
เอส ยู วี ได้มากกว่าตัว เอ็กซ์ วีนั่นเองนะครับ
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึงคือตลาดกลุ่มเนี้ยที่เป็นกลุ่ม
ครับ
crossover เอส ยู วี กลุ่มเนี้ย
ครับ
ในบ้านเราก็แข่งขันกันสูงนะ มีทุกค่ายเลยนะพี่ตัวนี้
ก็มี คู่แข่งเพียบเลยนะครับ
คู่แข่งเพียบเลยใน segment นี้นะ
ครับ
แต่ว่าก็
ครับ
มันก็ยังมีกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบ คืออาจจะชื่นชอบเรื่องระบบขับเคลื่อนเป็นหลัก
อืม
ระบบเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ที่เป็นเอกลักษณ์ตรงนี้ก็ยังมีกลุ่มที่เขาชื่นชอบอยู่นะพี่
ครับ ก็ต้องถือว่าในกลุ่มนี้เป็น เอ็กซ์ วี เป็นรุ่นเดียวนะครับที่เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อในกลุ่ม เพราะที่เหลือก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนที่เป็นขับเคลื่อนล้อหน้ากันทั้งหมดนะครับในกลุ่ม
ครับ อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นไร้คู่แข่งเลยในกลุ่มนี้ ถ้าถ้าเทียบในเรื่องของระบบขับเคลื่อนครับผม
เรื่องระบบขับเคลื่อน นะฮะ
แล้วก็ขุมพลังใหญ่ด้วยครับ ก็คือเครื่องยนต์พิกัด
ครับ
สองจุดศูนย์ ลิตร เพียงหนึ่งเดียวในกลุ่มนะครับ
อืมนะโอเค นี่คือคร่าวๆของ Subaru XV ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วแหละนะแต่ว่าวันนี้เรามาดูภาพรวมกันทั้งหมดดีกว่าครับพี่น้ำมนต์ว่า
ครับ ครับ อืมครับ
detail นะปัจจุบันที่เป็นโฉมปัจจุบันที่จำหน่ายอยู่ตอนนี้ detail อะไรเป็นยังไงบ้างนะพี่ โดยรวมมิติตัวรถนี่ก็คือแน่นอนเป็น crossover เอส ยู วี
ใช่ครับ
นะพี่
ก็ยังใช้รูปรูปทรงโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับแล้วก็มีการปรับโฉมเล็กน้อยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเด่นในเรื่องของตัวที่เป็นตัว จี ที Edition ที่เป็นเพิ่มชุดแต่งแต่ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นรุ่นท็อปที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่
อืม
แล้วก็มีการเปลี่ยนเบาะภายในใหม่ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันนะครับ
ครับเดี๋ยวค่อยดูครับ
ส่วนภายนอกตัวนี้ก็ยังคงใช้รูปแบบที่เป็นแบบเดิม
อือฮึ
ซึ่งเป็นไฟหน้าที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีเพิ่มชุดทำความสะอาดล้างไฟหน้าให้ด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อ มีตัวฉีดโคมไฟหน้าด้วยเหรอพี่อืม
ใช่ตัวฉีดโคมไฟหน้านะครับแล้วก็มีสปอตไลท์ในด้านล่างนะครับ
ครับ
พร้อมกับตัวกระจังหน้าที่รับกับโลโก้ดาวลูกไก่นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งก็คือถือว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างเห็นชินตาพอสมควรสำหรับตัว เอ็กซ์ วี รุ่นนี้ แล้วก็มีปรับศูนย์ถ่วงความสูงของตัวรถลดต่ำลงเล็กน้อยนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับจากโฉมแรกนะครับ
อืม ครับ อืมก็ด้านหน้าแน่นอนแหละไฟเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี
ครับ
Daytime Running Light เวลาขับมามองไกลๆเนี่ย พร้อมกับตัวกระจังหน้าที่ดีไซน์ทรงนี้มานานพอสมควรนะพี่เนาะ
ใช่ครับ ก็เป็นจุดเด่นจุดเด่น
ก็ตัวนี้เป็นจุดเด่น
แล้วก็โลโก้ดาวลูกไก่ที่อยู่ตรงด้านหน้าก็เป็นจุดจุดเด่นของ Subaru มานานนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็เรื่อง Cruise Control เนี่ยมีให้
ครับ
นะ ตัวนี้
ก็มีพวก Cruise Control มีพวก
ครับ
Blind Spot อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
แต่ก็คือเทคโนโลยีขึ้นชื่อของทาง Subaru อย่างพวก EyeSight นะครับ
ครับ
Dual Camera เนี่ยก็จะไปอยู่ในตัวที่เป็นตัว Forester เท่านั้นนะครับ
อืม
จะถ้าตัว เอ็กซ์ วี จะมีก็คิดว่าน่าจะเป็นโฉมที่นำมาประกอบในบ้านเราช่วงปีหน้าเลยทีเดียว ก็น่าจะนำนำตัวนั้นเข้ามาครับซึ่ง EyeSight
ครับก็ต้องรอติดตามนะ จริงๆเทคโนโลยี
ใช่ครับ
EyeSight เนี่ยผมว่ามันฉลาดนะ
ครับ
คือเป็นแค่กล้องแหละ ไม่มีเรดาร์แต่ตัวกล้องที่เป็น
อืม
Dual Camera เขาเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างฉลาดเลยตัวนี้
ก็ ก็คิดว่าใส่ใน Forester ไปแล้วในใน เอ็กซ์ วี เนี่ยโฉมที่นำมาประกอบบ้านเราคิดว่าน่าจะคงมีในช่วงประมาณปีหน้าได้ครับ
ครับ งั้นเราดูถัดมาดูด้านข้างบ้างพี่น้ำมนต์
ครับ
ตัวด้านข้างเนี่ยเอาผมว่าไล่ตั้งแต่ตัวล้อ
ครับ
ล้อตัวนี้เขาให้ขอบเท่าไหร่พี่น้ำมนต์
ขอบสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็รัดกับตัวยาง
ครับ
สองสองห้า หกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ
อืม
ก็ เอ็กซ์ วี จะให้ขอบ สิบเจ็ด ทั้งหมดนะครับ
ครับ
นอกจากตัวที่เป็นตัว จี ที Premium Edition ตัวนั้นก็จะให้ล้อ สิบแปด ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้น
ครับ แล้วก็ตัวกระจกเองเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ไฟเลี้ยวเขาก็จะ built-in อยู่พร้อมกับตัวคาเมล่า
อืม ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นกล้องแบบ Around View นะพี่
ครับ ก็รอบคันนะครับเป็นกล้องที่แบบ
อืม
สามร้อยหกสิบ องศารอบคันให้มานะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวโฉมที่เป็น ไอ พี รุ่นท็อปเนี่ยก็ยังมีเป็นแบบพวกราวหลังคานะครับแล้วก็จะมีเป็นในรูปแบบของตัวสปอยเลอร์หลัง
ครับ
แล้วก็เสาอากาศแบบครีบฉลามให้มาด้วย ครบในรุ่นนี้นะครับ
อืม ก็ตัวราวหลังคาเนี่ยกับ character รถที่สามารถลุยได้แบบนี้
ครับ อืม
ผมว่าตรงนี้ได้ประโยชน์ในการที่จะขนสัมภาระ
อืม
คือใช้งานได้จริงด้วยนะ ไม่ใช่ตกแต่งมาแค่สวยงามด้วยตัวนี้
ครับก็มันสามารถรองรับน้ำหนักได้เกือบเกือบหนึ่งร้อยกิโลเลยทีเดียวครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นจุดที่ใช้งานได้จริงครับ
ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูมุมมองด้านท้ายดีกว่าว่าเป็นไงบ้างสำหรับตัว
ครับ
Subaru XV โฉมนี้นะพี่น้ำมนต์
ครับ
เรามาดูมุมมองด้านท้ายกันบ้างพี่น้ำมนต์ก็ตัวนี้อุปกรณ์พวกออปชันก็มาตรฐานครบครันนะไล่ตั้งแต่ตัวเสาอากาศที่เป็น
ครับ อืม
shark fin อ่าตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่ว่าตัวสปอยเลอร์เนี่ยจะเป็นสีดำใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
นะ แล้วก็บริเวณตรงนี้ไฟเบรกดวงที่สามจะอยู่ตรงที่ตรงกลางของสปอยเลอร์เลยนะครับ
ไฟเบรก อืมแล้วก็จะมีตรงชุดไฟนะครับก็คือยังเป็นชุดไฟที่เป็นดีไซน์ใช้กับโฉมตัว
ครับ
XV มาหลายรุ่นแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ตัว Subaru ที่เป็นบอกว่าเป็น Symmetrical All Wheel Drive นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระบบขับเคลื่อน
อืม
สี่ ล้อแบบ Full Time ของ Subaru ครับ
ครับ อืมแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นตัว XV
อืม
พร้อมกับบอกว่าเป็น สองจุดศูนย์ ไอ พี
อืม ไอ พี ก็คือรุ่นท็อปของรุ่นนะครับ
นะฮะ
อืม
ตัวกล้องมองหลังก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะพี่
ครับ
นี่อยู่ตรงนี้ ซึ่งกล้องอย่างที่บอกไปก็คือเขาจะมี สี่ ตัว
อืม
เป็นแบบ Around View สามารถเลือกปรับดูได้จากหน้าจอตอนถอยหลังเลย
ก็ช่วยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการถอยจอดแล้วก็การขับได้ด้วยนะครับ
นะครับ อืม ครับ ส่วนถัดลงมาในตัวกันชนด้านล่างเนี่ย
อืม
ชิ้นค่อนข้างอวบอ้วนนะพี่น้ำมนต์การดีไซน์ต่างๆ
<laughs>
แล้วก็ผมชอบตรงที่เขาลูกเล่นตรงชายล่างตรงเนี้ย
อืม
ที่มันมีตรงไฟทับทิม
ทับทิมเรืองแสง
อ่าทับทิมเรืองแสง แล้วก็มันเล่นกับตัวชายล่างที่เป็นเหมือนขอบขอบกันชนสีดำด้าน
ครับ
ซึ่งมันรับมากับตัวซุ้มล้อด้านข้างด้วย
อืม
รวมถึงชายล่างของด้านข้างด้วยนะพี่รับกันมาเลย
ครับก็เป็นเป็นจุดที่เพิ่มดีไซน์ออกมาเพื่อเพิ่มความดุดัน แล้วก็ให้บ่งบอกความเป็นแบบ crossover เอส ยู วี ให้มากขึ้นนะครับ
ครับ
ขยายเหมือนกับตัวเพิ่มความดุของเรื่องซุ้มล้อ แล้วก็กันชนด้านหลังให้ด้วยอะครับ
อืม ครับ เพราะว่าตรงชิ้นพลาสติกที่อยู่บริเวณขอบทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านข้างแล้วก็ด้านหลังตรงเนี้ย
อืม ครับ
คือเวลาเราไปลุยพวกกรวดหินดินทรายที่มันกระเด็นขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่รองรับก่อน
อืม ก็คือกัน กันไม่ให้โดนสีตัวถังได้ด้วยอะนะครับ
ครับ แล้วก็บริเวณชายล่างเนี่ยเขาจะเป็นลูกเล่นแบบเล็กๆนะที่แบบมันบิ้วอยู่ในตัวชิ้นกันชนเลย
ครับ อืม
คือมองเนี่ยมันจะคล้ายๆ diffuser เล็กๆ แต่ว่ามันไม่ถึงขั้นนั้นนะพี่เป็นแค่ดีไซน์ที่เป็นลูกเล่น
<laughs> ครับ ครับก็เพิ่มความสวยงามมากกว่าครับ ส่วนฝาท้ายก็ยังคงเป็นฝาท้ายแบบธรรมดานะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ให้เป็นแบบฝาท้ายที่เป็นแบบฝาเปิดปิดด้วยไฟฟ้า
ครับ อย่างที่บอกระบบ blind spot คือด้านหลังเนี่ยเขาจะมีบริเวณที่เป็นตัว
อืม
mark ของตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลัง
ครับ
บริเวณตรงชายกันชนด้านล่าง ตรงนี้ก็คือ blind spot เวลาทำงานเนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณตรงเสา A นะพี่
ครับ
เป็นขึ้นไฟสีแดงๆ
ครับ ก็จะเป็นยี่ห้อที่เป็นเอกลักษณ์ที่ใช้
ประมาณนี้
blind spot อยู่ตรงนี้นะครับตรงบริเวณเสา
ใช่ใช่
A นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวชุดตรงนี้ก็คือทำงานร่วมกับกล้องหลังด้วย
ครับ
ครับ
อ่ะแล้วก็ตัวฝาท้ายตัวกรอนเนี่ยเป็นกรอนไฟฟ้าอยู่แล้วแหละ
ครับ
แน่นอนมาตรฐานแต่ว่าเวลาเปิดปิดก็ยังเป็น manual อยู่อย่างที่พี่นิมนต์บอก
ครับ ครับ
ก็ค้ำด้วยตัว
โช้ค
ช็อคอัพตรงนี้นะช่วยที่ช่วยผ่อนแรง
ครับ ครับ
พอเปิดขึ้นมาเนี่ยฝาเนี่ยมันเปิดขึ้นไปสูงเหมือนกันนะพี่
ก็ตรงนี้ก็คือเขาตั้งความยาวของตัวโช้คอัพค่อนข้างสูงนะครับเพื่อเปิดปิดได้สะดวก
ครับ
แล้วก็เป็นการปรับในเรื่องของพื้นที่เวลาเปิดปิดจะได้จะได้ไม่ติดเวลาถอยจอดเข้าช่องนะครับติดกำแพงติดบริเวณด้านท้ายได้ด้วยครับ
อ่าฮะ ครับ
ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ตอบรับการใช้งานได้ดี แล้วก็มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารด้านหลังที่มีความจุมากพอสมควรนะครับ
ครับอย่างวันนี้เราก็มีเป้ใหญ่ๆเนี่ยสองใบใส่ได้สบายๆแล้วก็ของจุกจิกอีกเยอะแยะ
ครับ ครับ
คือตรงนี้เก็บสัมภาระได้เยอะเลยแล้วก็เขาจะมีตัวแผ่นปิด
ครับ
บังสายตาให้ด้วยตรงนี้นะครับนี่ปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้
ครับ อืม อืม
นะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้มียางอะไหล่ไหมพี่
มีครับ
นะตัวนี้พอเปิดขึ้นมายางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้
ครับก็จะมียางอะไหล่ให้มานะครับ ก็ถือว่ายังเป็นรุ่นที่แบบว่าให้มาค่อนข้างครบเลยครับ
นะฮะ ครับเพราะรถลุยนะสไตล์ลุยอย่างนี้ยางอะไหล่มีให้ก็ถือว่าดี
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเบาะมันพับได้อยู่แล้วใช่ไหมพี่นิมนต์
อืม พับได้แบบ หกสิบสี่สิบ ครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องเบาะนี่ต้องถือว่าเป็นการปรับโฉมของรุ่นนี้ก็คือมีการปรับดีไซน์
อืม
แล้วก็ใช้วัสดุในการออกแบบเบาะใหม่ทั้งหมดเลยครับ
ครับเพราะตัวนี้ไฮไลท์อย่างที่บอกก็คือปรับเรื่องเบาะนั่นแหละเป็นหลัก
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยไปดูภายในกันอีกทีหนึ่งครับผม เอาเรามาดูในส่วนของตัวภายใน Subaru XV นะครับซึ่งรุ่นนี้เป็น สองจุดศูนย์ i P นะครับที่เป็นรุ่นท็อปภายในโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นโทนสีดำนะครับแล้วก็วัสดุแผงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุที่เป็นวัสดุ soft touch นะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นที่เขาเดินด้วยตัวตะเข็บด้ายที่เป็นสีส้มทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ จุดที่มีการอัปเกรดขึ้นมาในรุ่นนี้ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับนั่นคือในส่วนของตัวเบาะนะครับ เบาะเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่มีทั้งตัวหนังสังเคราะห์แล้วก็ตัว หนังที่เป็นหนังกลับอยู่ตรงกลางด้วยนะครับแล้วก็เดินด้วยตัวตะเข็บที่เป็นด้ายสีส้ม อันนี้คือจะเป็นตัวที่เขาอัปเกรดมาในปี สองพันยี่สิบ นี้เลยนะครับตัวเบาะเนี่ยจะเป็นการดีไซน์แล้วก็ตัวชิ้นวัสดุแบบใหม่นะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนหน้านี้วัสดุตัวเบาะเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับตัวเบาะเนี่ยครับฝั่งคนขับเนี่ยก็จะพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือเขาจะมีระบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะครับมีมาให้แล้วใน Subaru XV โฉมนี้นะครับส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับตัวหน้าจอตรงนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดแปดนิ้วซึ่งรองรับระบบแอปพลิเคชันที่เป็นในส่วนของตัว Apple CarPlay เนี่ยรองรับนะครับเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆแล้วก็ในส่วนของกล้อง กล้องเนี่ยมันจะเป็นกล้องอย่างที่บอกครับเป็นกล้อง Around View คือจะมีกล้องสี่ตัวนะครับด้านหน้าด้านข้างสองแล้วก็ด้านท้าย เวลาเรากดเข้ามาเนี่ยเราสามารถเลือกโหมดให้เป็นแบบ ทู ดี หรือว่า ทรี ดี ก็ได้นะครับนี่แล้วก็สามารถปรับสลับดูมุมกล้องได้ไม่ว่าจะเป็นดูด้านข้างนะครับ ดูมุมกล้องด้านหลังอย่างเดียวก็ได้พร้อมกับเขาจะมีตัวเส้นกะระยะมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวกล้องมองหลังนะครับเลือกปรับเปลี่ยนตามการใช้งานแล้วแต่ว่าเราจะถนัดดูแบบไหนนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าคุณภาพความคมชัดของกล้องเนี่ยคือไม่ค่อยชัดมากนะถ้าเป็นกลางวันแสงดีๆเนี่ยก็ดูได้แหละว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยมันมีอะไรกีดขวางบ้างหรือเปล่าแต่ถ้าแสงน้อยๆนะครับหรือว่ากลางคืนเนี่ยผมดูแล้วไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแค่พอดูได้เท่านั้นเองนะครับหน้าจอก็ใหญ่ชัดเจนนะครับขนาดแปดนิ้วการใช้งานทัชสกรีนก็โอเคเลยนะครับไม่ได้หน่วงมากมายนะครับในการใช้งานทั่วไปแล้วก็ถัดลงมาตรงบริเวณแผงปรับเครื่องปรับอากาศตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวแอร์ที่เป็นแอร์ออโต้แล้วนะครับสามารถ กดปุ่มตรงนี้เป็นแอร์ออโต้ได้แล้วก็เขาจะมีตัว Max เอ ซี ให้ด้วยพอกด Max เอ ซี เนี่ย ระบบเครื่องปรับอากาศเนี่ยทำงานเต็มที่เลยครับพัดลมจะเป่าอย่างแรงแล้วก็อุณหภูมิความเย็นเนี่ยก็จะจัดให้แบบจัดเต็มเลยนะครับในส่วนของตัวโหมดที่เป็น Max เอ ซี ตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มที่เป็นฝั่งซ้ายจะเป็นไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลังนะครับก็เลือกตามการใช้งานได้นะครับ ส่วนหน้าจอตรงหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของเข็ม แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจอจอดิจิตอลที่บอกสถานะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อัตราสิ้นเปลืองค่าเฉลี่ยแล้วก็ดูระยะทางว่าตอนนี้น้ำมันที่เหลืออยู่วิ่งได้อีกประมาณเท่าไหร่นะครับก็ดูได้จากด้านหน้าตรงกลางตรงนี้แล้วก็สามารถ set trip ได้นะครับ trip A trip B ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับสำหรับตัว Subaru เนี่ย XV ตัวนี้ก็จะมีจอตรงกลางเหนือขึ้นไปด้านบนอีกหนึ่งจอนะครับ ตรงนี้ก็ใช้ดูสถานะต่างๆได้เช่นกันแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังดูในเรื่องของ โหมดที่เป็นเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับว่าตอนนี้ตัวล้อเนี่ยองศาการเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวไปยังไงบ้างแล้วก็รวมถึงตัวองศาของรถเวลาเราไปลุยแล้วก็ขึ้นเนินหรือว่าลงเนินเนี่ยตัวรถเอียงอยู่กี่องศาตรงนี้บอกสถานะตรงนั้นด้วยนะครับรวมถึงระบบช่วงล่างที่เป็นเรื่องของการขับสี่ก็ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวคันเร่งเปอร์เซ็นต์ของคันเร่งว่าเราตอนนี้เรากดคันเร่งกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ดูได้นะครับแล้วก็ตัวอุณหภูมิของ oil temp ก็ดูได้จากตรงนี้เช่นกันแล้วก็รวมถึงตัวนาฬิกาวันที่ก็จะแสดงผลตรงนี้ด้วยนะครับนอกจากนั้นตัวค่าเฉลี่ยต่างๆที่ว่าเราดูจากหน้าจอตรงกลางตรงเรือนไมล์แล้วเนี่ยตรงจอตรงนี้ก็ดูค่าเฉลี่ยได้เช่นกันนะครับระยะทาง ว่าน้ำมันเหลือเท่านี้วิ่งได้เท่าไหร่นะครับค่าเฉลี่ยที่ใช้งานมากี่กิโลเมตรต่อลิตรก็ดูได้จากตรงนี้เช่นกันนะครับตรงนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Subaru นะไม่ว่าจะเป็น Forester หรือว่า XV เนี่ยเขาจะมีจอตรงนี้ให้อยู่แล้วนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวกระจก กระจกตรงนี้เป็นกระจกตัดแสงแต่ว่าเป็นแบบแมนนวลนะครับก็ใช้ก้านโยกนะฮะ ไฟ ไฟเพดานตรงนี้จะเป็นไฟหลอดสีส้มนะครับ พร้อมกับตัวแผงบังแดด แผงบังแดดเนี่ยมีกระจกให้แล้วก็มีไฟทั้งสองด้านนะครับ ยังมีลูกเล่นตรงแผงประตูอีกเล็กน้อยนะครับ ที่เขาจะตกแต่งมาด้วยเป็นลายคาร์บอนนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นคาร์บอนที่หุ้มจริงๆนะ เป็นชิ้นพลาสติกที่ทำเป็นลวดลายคล้ายๆคาร์บอนขึ้นมานะครับ รวมถึงตัววัสดุ วัสดุเนี่ยอย่างที่บอกครับจะเป็น soft touch เป็นหลักนะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นวัสดุที่เป็นผ้านุ่มๆด้วย รวมถึงตรงบริเวณที่แขนเราวางลงไปเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ แล้วก็ตัวกระจกกระจกเป็นออโต้ทั้งสองบานนะครับ คู่หน้าเป็นกระจกออโต้ให้นะครับ เรื่องความปลอดภัยที่เป็นเรื่องของ blind spot เนี่ย blind spot หลาย ๆ รุ่นจะอยู่ที่กระจกถูกไหมฮะ เวลาเราขับรถแล้วมีรถอยู่บริเวณด้านหลังจะแซงขึ้นมา หรือว่าจุดอับสายตาเนี่ยเขาจะอยู่ที่กระจก แต่สำหรับ Subaru XV ตัวนี้นะฮะ blind spot เขาจะอยู่ที่บริเวณเสาตรงนี้นะครับสองฝั่งเลย เวลาตัว blind spot ทำงานเนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับกระพริบตรงนี้นะครับ ตอนแรกอาจจะไม่คุ้นชินนะ เวลาเราขับแล้วมองเนี่ย แต่พอไฟมันกระพริบขึ้นมาเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตได้พอสมควรชัดเจนนะครับ มาถึงพวงมาลัยกันบ้าง ตัวนี้พวงมาลัยก็แน่นอนเป็นระบบ multifunction นะครับผมก็ฝั่งขวาเนี่ยควบคุมเรื่องของ Cruise Control นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของเข้าซอสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยุแอปพลิเคชันนะครับปรับเสียงเพิ่มลดเสียง แล้วก็กดดูข้อมูลได้จากฝั่งซ้ายนะครับ วางสายรับสายก็ฝั่งซ้ายอยู่หมดเลยนะครับ มีปุ่ม Paddle Shift มาให้นะครับ Subaru XV รุ่นนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด Speed นะครับ สามารถปรับลูกเล่นในการที่จะเล่นเกียร์ได้ตรง Paddle Shift ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับ รวมถึงตัวเกียร์เนี่ยก็จะสามารถเลื่อนให้เป็นโหมด M ได้ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ ถ้าเราใช้แบบโหมด M ก็เลื่อนเกียร์ลงมาที่ M ก่อน แล้วค่อยใช้ Paddle Shift ตรงนี้ หรือจะอยู่ที่โหมดเกียร์ D ธรรมดาขับขับไปอยากจะ change ก็กดบวกลบตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ก็ในส่วนของพวงมาลัยก็หุ้มด้วยตัวหนังแท้นะ พวงมาลัยของ Subaru เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหนังที่หุ้มมันเนี่ยจะเป็นหนังแท้ เวลาจับเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างกระชับมือนะครับ แล้วก็ตัวด้ายเนี่ยเขาก็เย็บเป็นตะเข็บสีส้มก็คือสีส้มทั้งคันเลยภายในนะครับ เพื่อรับกันนะถัดลงมาตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องใส่ของวางของได้พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นที่เป็นแผ่นยางกันลื่นให้ด้วยนะ เวลาเราวางเหรียญหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่กลิ้งเสียงมันจะเงียบด้วยนะ ด้านในเนี่ยจะมีช่อง ยู เอส บี ฝั่งซ้าย หนึ่ง ช่องนะครับ ฝั่งขวาจะให้ช่อง power outlet มาให้นะครับ ก็ใครจะทำเป็นตัวแปลงเพิ่มเป็น ยู เอส บี เพิ่มก็เสียบตรง power outlet ตรงนี้ หรือว่าจะเสียบกล้องหน้ารถก็ใช้ฝั่งนี้เลยนะครับ ตัวเกียร์หัวเกียร์เนี่ยจะเป็นชิ้นพลาสติกที่เป็นชิ้นพลาสติกสีดำแบบดำเงาเป็น no black นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ เดินด้วยด้ายสีส้มเช่นกันก็รับกันมาทั้งคอนโซลกลางเลยนะครับ ถัดลงมาตรงกลางเนี่ยจะมีในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ ระบบช่วยชะลอความเร็วเวลาเราลงทางลาดชันตรงนี้เปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็คือเป็นปุ่มที่เป็นเอกลักษณ์ของ Subaru XV นั่นคือ X Mode X Mode เนี่ยก็จะช่วยเรื่องระบบขับเคลื่อนเวลาเราไปทางทุรกันดารนะครับ ไปเจอหลุมบ่อหรือว่าหินลอยต่างๆเนี่ยเปิด X Mode ตรงนี้ก็จะช่วยในการกระจายกำลังขับของระบบช่วงล่างนะครับ ที่เราจะผ่านอุปสรรคในการที่จะไปลุยทางทุรกันดารได้นะฮะแล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นช่องใส่แก้วน้ำสองช่องนะครับ แผงประตูก็จะสามารถใส่ตัวขวดน้ำที่เป็นขนาดหนึ่งลิตรได้นะฮะ ที่เท้าแขนมีให้วัสดุเป็นหนังนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาด้านในใส่ของได้ลึกนะครับ ผมวางแขนลงไปเนี่ยก็ประมาณเลยข้อมือนะครับ ก็ใส่ของได้พอสมควร แต่ว่าด้านในเนี่ยเขายังมีในส่วนของตัว ยู เอส บี ให้อีกสองช่องนะ แล้วก็ตัว power outlet อีกหนึ่งช่อง ถือว่าให้ครบครันเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้า แล้วก็ยังมีตัวเว้นช่องไว้สำหรับสายที่เราจะชาร์จโทรศัพท์ เวลาเราเอาโทรศัพท์วางตรงนี้ตัวสายเนี่ยมันลอดผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ปิดฝาได้เรียบร้อยไม่ทับสายนะ นี่คือโดยรวมในส่วนของด้านหน้าของ Subaru XV โฉมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูพื้นที่ด้านหลังกันบ้างว่าด้านหลังเขาเป็นยังไง แล้วก็นั่งแล้วเนี่ยพื้นที่กว้างขวางแค่ไหนครับผม เรามาดูในส่วนของตัวที่นั่งด้านหลังของ Subaru XV นะครับ ตัวนี้ก็อันนี้ผมปรับเบาะแบบที่ผมใช้งานจริงนะ ระยะกับการขับจริงตรงนี้แล้วก็ลองนั่งดูนะครับ ก็คือว่า ตัวหัวเข่าเนี่ยหัวเข่าก็เหลืออยู่นะ เหลือประมาณนึง แต่ว่าตัวเบาะตรงด้านล่างของที่นั่งด้านหน้าเนี่ยมันจะ พื้นที่มันเหลือน้อย แต่ข้อดีคือมันเหลือพื้นที่ให้เราสอดเท้าเข้าไปได้ค่อนข้างลึกนะครับ ผมก็สอดเข้าไปได้อย่างนี้นะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยพอผมนั่งแบบว่าองศาในการนั่งจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าตัวเบาะตรงนี้พอเราปรับปรับเอนสุดแล้วนะ ตอนนี้ปรับเอนสุดๆแล้ว ผมรู้สึกว่าองศามันยังชันอยู่ มันอาจจะนั่งไกลๆเนี่ยอาจจะดูแบบมันไม่ค่อยผ่อนคลายมากนะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ใช้งานเนี่ยมันเหลือ ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นั่งประมาณเนี้ย ตรงศีรษะเหลือประมาณฝ่ามือหนึ่งหัวเข่าก็เหลือประมาณเกือบคืบหนึ่งนะครับ คือพื้นที่ในการนั่งอ่ะโอเค แต่ว่าตัวองศาของเบาะเนี่ยผมดูแล้วนั่งไกลๆน่าจะแบบ คือถ้าเราอยากสบายอ่ะเราต้องชันก้นลงมาอย่างเงี้ย ต่ำลงมาอีกอ่ะเพื่อให้หลังมันได้พิงแบบสบายขึ้นนะครับ แต่ว่า ยังไงมันก็สู้กับการที่เบาะมันควรจะองศาในการเอนมันควรจะมากกว่านี้นะ ตรงนี้น่าจะดีกว่านะครับ ตัววัสดุต่างๆก็แน่นอนครับ ก็เป็นเบาะวัสดุหนังที่เป็นสลับกับตัวหนังกลับเหมือนด้านหน้าเลยนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีส้มต่างๆนานา สิ่งที่มันแตกต่างจากด้านหน้านิดนึงก็คือแผงประตูตรงนี้ แผงประตูด้านหน้าตรงนี้เขาจะเป็นที่เป็นลายคาร์บอน แต่ว่าเขาจะเป็นแบบเงาๆ พอมาในด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นลายคาร์บอนปริ้นเหมือนกันนะ แต่เป็นสีด้านนะครับ สิ่งที่แตกต่างกัน ช่องใส่ขวดน้ำก็มีให้ครบนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวช่องใส่เอกสารเนี่ยฝั่งด้านหน้าเขาให้มาทั้งสองฝั่งนะครับ ซึ่งแบ่งเป็นช่องเล็กช่องน้อยอีกนะฮะ ก็เป็นลูกเล่นที่ให้มาสองฝั่งเลย แต่ว่า ด้านหลังเนี่ยเขาจะไม่มีแอร์หลัง ไม่มีแอร์หลัง แล้วก็ไม่มีช่องชาร์จ ยู เอส บี อ่ะด้านหลังจะไม่มีให้ แต่เขาไปมีในตัวคอนโซลกลางแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าด้านหลังอยากชาร์จ ก็อาจจะต้องอ้อมสายเพื่อไปเสียบตัวที่พักแขนด้านหน้าแทนนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกมากนะฮะ แล้วก็ตัวที่เท้าแขนตรงกลางมีให้นี่พร้อมช่องใส่แก้วน้ำนะครับ พนักพิงศีรษะมีครบสามตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัว ไอโซฟิก ที่ยึดเบาะเด็กก็มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะอะไรเนี่ยมันก็พับได้อย่างที่บอกนะครับ เบาะสามารถพับได้ปกติเลย ผมดูแล้วติดแค่เรื่ององศาของเบาะนี่แหละครับในการนั่งนะครับอาจจะไม่ค่อยสบายมาก แล้วก็ ตอนที่มีโอกาสได้ลองนั่งข้างหลังไกลๆนะครับในการเดินทางเนี่ย ก็ด้วยความที่ช่วงล่างของเขาเนี่ยจะเน้นไปทาง firm นะ เวลาเรานั่งเดินทางไกลๆข้างหลังเนี่ยอาจจะแบบไม่ค่อยสบายมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถามว่านั่งได้ไหมมันนั่งได้แหละ แต่ถ้าเคยไปนั่งรุ่นอื่นมันอาจจะสบายกว่านี้นะครับ ในส่วนของการสะเทือนของด้านล่างในช่วงด้านหลังนั่นเองนะครับ นี่ก็คือโดยรวมภายในของ Subaru XV สองจุดศูนย์ รุ่น ไอ พี นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็ภายในก็ประมาณนี้เลยครับผม มาว่ากันด้วยเรื่องเครื่องยนต์บ้างพี่นมนต์ตัวนี้เครื่องยนต์พิกัด
ครับผม
สองจุดศูนย์
ครับ
มีเอกลักษณ์อะไรยังไงบ้างไหมพี่ตัวนี้
ก็ตัวนี้ก็เป็นเครื่องที่แบบว่าใหญ่สุดในกลุ่มนี้นะครับด้วยพิกัด
ครับ
สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็เป็นเทคโนโลยีบ็อกเซอร์ที่ขึ้นชื่อของค่าย
อือฮึ
Subaru นะครับ พร้อมกับระบบ
ครับ
จ่ายเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องที่ยังไม่มีเทอร์โบ
อือฮึ
สองจุดศูนย์ แต่ใช้เทคโนโลยี Direct Injection เพื่อทำให้มีกำลังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ทำให้ได้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าครับ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย เครื่องตัวนี้
อืม
ถามว่า ลึกๆแล้วเนี่ยมันแรงไหม จริงๆพื้นฐานมันเป็นเครื่องที่แรงถูกไหมพี่น้ำมนต์
ใช่ครับ ก็คือเครื่องมันอยู่ที่การปรับแต่งแล้วก็ปรับเซตตัวเครื่องระบบการจ่ายน้ำมันด้วยเทคโนโลยี Direct Injection เนี่ยแหละครับมันสามารถปรับในเรื่องของแรงดันของ
อืม
หัวฉีด แล้วก็แรงดันของเรื่องของน้ำมันได้ด้วยนะครับสามารถ
ครับ
modify เพิ่มเติมได้ แล้วก็สามารถตอบรับการใช้งานในรูปแบบของที่เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อได้ดีครับ
แต่พอมาอยู่ในตัว Subaru XV เนี่ย
ครับ
แน่นอนการปรับจูน
ครับ
มันก็ต้องให้เหมาะกับรถที่เป็นรถขับสี่แบบนี้ ถูกไหมพี่น้ำมนต์
ใช่ครับ ก็คือตัวนี้ก็มีการปรับลดแรงม้าลงนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก
อือฮึ
แรงม้า แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นิวตันเมตรซึ่งตัวนี้ก็เป็นการปรับเพื่อตอบสนองรับกับตัวชุดเกียร์ด้วย
ครับ
ที่เป็นเกียร์แบบ
อือฮึ
ซี วี ที เจ็ด Speed ก็คือจะเน้นในไม่ให้มันกินน้ำมันมากจนเกินไป
ครับ
แล้วก็ให้การตอบสนองที่ดี แล้วก็มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ ให้ feeling ในการขับขี่ที่ค่อนข้างดี
ครับ
เลยทีเดียวครับ
คือแน่นอนว่าเครื่องโอเค
อืม
เอ่อช่วงล่างดีตัวนี้ แต่ว่าจุดด้อยของเขาก็คือเรื่องอัตราการกินน้ำมันถูกไหมพี่น้ำมนต์
ครับ ครับ ก็คือทาง Subaru เนี่ยก็เขาไม่ได้เด่นในเรื่องของเรื่องการประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
อยู่แล้วเนอะ
เกิดเกิดมาแรงเป็นหลักนะครับ
อืม
ขึ้นชื่อของเขาคือเรื่องระบบเทคโนโลยีบ็อกเซอร์เครื่องยนต์ที่เป็นสูบนอนนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นรูปแบบที่เป็นระบบขับเคลื่อน all wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็อย่างที่บอกมันกินน้ำมันด้วยส่วนหนึ่งที่มันเป็นเครื่องที่เป็นแบบว่าขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะครับ
ครับ อืม
มันก็จะต้องใช้กำลังในการถ่ายขับเคลื่อนไปทั้งสี่ล้อ ไม่เหมือนพวกขับหน้าหรือขับหลัง พวกนั้นมันก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะตัวนี้จะเป็นจุดเด่นของรุ่นที่คนที่สนใจตัว
อือฮึ
Subaru XV ก็จะชื่นชอบจากเรื่องของ feeling การขับขี่เทคโนโลยีการขับขี่
ครับ
แล้วก็ด้วยระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อแบบ full time นั่นเองครับ
ก็เหมือนแบบเราได้อย่างเสียอย่าง
ครับ
คือเราได้ตัวเครื่องกับระบบขับเคลื่อนที่เป็นขับสี่
อืม ครับ
ในการที่เราจะออกนอกเส้นทางได้มากกว่ารถรุ่นอื่นๆ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็แลกมาด้วยอัตราสิ้นเปลืองที่มันก็กินกว่า
ใช่ครับ
รุ่นอื่นๆนั่นเองนะ
ก็คือถ้าจะหวังผลในเรื่องของความประหยัดก็อาจจะไปท้ายๆแถวแต่ถ้าหวังในเรื่องของ
ครับ
feeling การขับขี่ สมรรถนะการยึดเกาะถนน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ
อือฮึ
มันก็จะถือว่าเป็นการตอบโจทย์ในรูปแบบของการใช้งานที่สายลุยน่าจะชื่นชอบกันครับ
ครับ อือฮึแล้วก็ feeling ช่วงล่างโดยรวมครับพี่น้ำมนต์ตัวนี้
ครับ
feeling มันจะแบบ firm firm หน่อยไหม
ก็คือช่วงล่างมันจะออกแนว firm แล้วก็ออกแนวแน่นๆหนึบๆ สไตล์ Subaru นะครับ
ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นระบบที่มีการปรับเซตมาใหม่เพื่อเอาใจผู้ใช้ที่เป็นออกแนวแบบสปอร์ต
อือฮึ
crossover เอส ยู วี เล็กน้อยนะครับแล้วก็มีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นระบบเทคโนโลยีที่เป็นโหมด
ครับ
X-Drive นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่มาจากรุ่นพี่ซึ่งอยู่ใน
ครับ
Forester นะครับและตัวนี้ก็เป็นการปรับย้ายตัวระบบ
อือฮึ
X Mode เนี่ยให้มาอยู่ใน XV ก็ทำให้สามารถตอบโจทย์การลุยได้เป็นอย่างดีครับ
ครับคือไปในเส้นทางที่แน่นอนว่ารถในคลาสเดียวกันไปไม่ได้แต่ XV ไปได้นะ
ใช่ครับ ก็ด้วยระบบระบบที่เป็นระบบ X Mode เนี่ยพอเรากดปุ๊บระบบมันจะทำงานให้อัตโนมัติ ซึ่งจะกระจายแรงบิดของเครื่องยนต์ กระจายการขับเคลื่อนของระบบขับเคลื่อนทั้งหมดนะครับ
ครับ
เพื่อประมวลผลในในสภาพเส้นทางที่เราไปอย่างเช่น ถ้าเกิดทางลูกรังทางที่ทุรกันดารหรือลุยในลักษณะที่เป็นแบบเหมือนล้อลอยนะครับทำมันก็จะถ่ายกำลังไปในล้อที่ติดกับพื้นที่ส่งกำลังต่อไปทำให้มันสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ในขณะที่คู่แข่งอื่นพอล้อลอยหรืออะไรอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดอาการฟรีและไม่สามารถที่จะไปต่อได้นั่นเองครับ
ครับ อืม ครับ นะนี่นี่ก็คือจุดเด่นนะ
ครับ
ก็คือเรียกว่าจุดเด่นระบบขับเคลื่อนแต่จุดด้อยก็ยังเป็นเรื่องอัตราบริโภค
อืม ครับ
ต้องบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่อะรถคลาสนี้ส่วนใหญ่ใช้งานในเมืองเป็นหลักมีเดินทางท่องเที่ยวบ้างแต่ว่าลุยเนี่ยในกลุ่มนี้ลุยน้อย
อืม อืม ครับ ใช่
เนาะ
ก็คือถ้าเกิดคนที่สนใจตัว Subaru XV ก็ถือว่าเป็นแฟน Subaru นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ชอบในเรื่องของการขับขี่ แล้วก็เทคโนโลยีขับเคลื่อนสี่ล้อรวมไปถึงอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ไม่ค่อยสนมากนัก
อือฮึ ครับ
นะครับ คือให้ feeling การขับขี่ที่ขับสนุก ขับแล้วมั่นคงปลอดภัยรวมถึงการขับเคลื่อนที่เป็นแบบเทคโนโลยีสี่ล้อขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ที่ค่ายอื่นไม่มีให้นั่นเองครับ
ครับก็นี่ถือว่าเป็นโดยรวมสำหรับตัว Subaru XV ณโฉมปัจจุบันที่จำหน่ายนี่คือล่าสุดแล้ว
ใช่ครับ
นะซึ่งในอนาคตก็ต้องรอติดตามว่าการที่เขาจะมาประกอบในไทย
ครับ
ออปชั่นคลอดออกมาจะเป็นยังไงหรือว่าราคาจะลดหลั่นลงไปมากน้อยแค่ไหนรวมถึงอนาคต
อืม ครับ
New Model ไม่รู้ว่าจะเป็นอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ปีไหนก็ต้องรอติดตามนะพี่น้ำมนต์ตัวนี้ใครที่อยากจะรับทราบข้อมูลเชิงลึก
ใช่ครับ อืม ครับ
ในการที่จะมีทางอาจารย์วิเชียรนะสำหรับคอลัมน์รันอินเนี่ย
อืม ครับ
อาจารย์ก็จะเขียนอย่างละเอียดเลยระบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างด้วยนะก็ติดตามได้ในนิตยสาร YANYONT นะครับพี่น้ำมนต์ตัวนี้ฉบับไหนนะพี่อันนี้
ครับ ก็เป็นฉบับเดือนกุมภาพันธ์นะครับของปี
ครับ
สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองครับ
ครับผมแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับแฟนเพจ Facebook YANYONT กรุ๊ปนะครับรวมถึง YouTube YANYONT Channel เราก็จะมีคอนเทนต์อัปเดตไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถซิ่งรวมถึงมอเตอร์ไซค์ก็มีนะอยู่ในนั้นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็พบกับผมและพี่น้ำมนต์ครั้งหน้าในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
อืม ครับ ครับผมฝากด้วยครับ สวัสดีครับ